สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 5 เดือน 7 นะคะ 2567 นะคะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะก่อนไปรับชม ฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะพี่ๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ ส่วนท่านใดสนใจนะคะ เข้ากลุ่มฟรีนะคะ สามารถ add ID Line มาได้นะคะ ID Line ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากได้ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ใกล้ลาวพัฒนาแล้วนะคะ อยากได้ตัวเน้นตัวเจาะสามารถเข้าไปรับในกลุ่มได้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดฝากคำเตือนนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มาดูตัวเด่นตัวเจาะกันเลยนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็ขออภัยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชค หรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ วันนี้เด่นที่ 40 นะคะแล้วก็ ตัวเด่นของเรานะคะ เด่นที่ 4 แล้วก็ 0 แล้วก็ 2 นะคะพี่สำหรับหวยลาวนะคะ ส่วนท่านใดจะวิ่งจะลูดในวันนี้นะคะพี่ๆน้องแอดขออนุญาตนะคะ วันนี้วิ่งลูด ในวันนี้สำหรับลาวน้องแอดให้วิ่งลูด 0 นะคะ ท่านใดชอบนำไปพิจารณานะคะ 04 04 นะคะ แล้วก็ 08 03 20 78 นะคะ 49 59 นะคะ แล้วก็ 84 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางลาววันนี้นะคะ ตัวเน้นในวันนี้นะคะ เน้นไปที่ 40 30 80 87 แล้วก็ 59 นะคะพี่ๆท่านใดชอบก็ตามนี้นะคะ ตัวเน้นของเราในสูตรนี้นะคะ 3 ตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะน้องแอดให้ไปนะคะ ก็จะเป็น 2 0 4 นะคะพี่ๆ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น 7 0 8 นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบก็ตามนี้นะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ ขอให้ปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ